เรื่องรายละเอียดคำแถลง ซึ่งก็ไม่ยาวมากนักท่านอาจจะหาอ่านได้ทั่วไปจะถาม AI ที่ไหนก็ได้นะครับ หรือว่าที่จริงง่ายๆไปที่เว็บไซต์กระทรวงการต่างประเทศนะครับ ผมก็จะอาศัยเว็บไซต์ของกระทรวงการต่างประเทศอ่าน ฉบับภาษาไทยให้ท่านฟัง แล้วท่านไปหาอ่านเอาเองทีหลังย่อมได้อยู่แล้วนะครับ ที่เว็บไซต์กระทรวงการต่างประเทศภาษาอังกฤษก็มีครับ แถลงข่าวร่วมของการประชุมพิเศษจัดโดยมาเลเซียเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันระหว่างกัมพูชากับไทย ถ้าผมจะจุกจิกจู้จี้เหมือนคนแก่ขี้บ่นก็คือว่าแค่พาดหัวหรือหัวข้อที่แปลออกมาแล้วเนี่ย แล้วก็ คำแถลงที่เขาแถลงเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็ไม่แฟร์ <laughs> ถ้าเราจะเกี่ยงกันว่าเอาชื่อใครขึ้นก่อน โอเคเขมรขึ้นก่อนแล้วไทยตามหลังเราก็เสียเปรียบนะแต่ว่าโอเคตามลำดับอักษรรับได้นะที่การประชุมระหว่างประเทศเขาเถียงกันจน30 วัน 800 วันไม่จบก็เพราะไอ้ตัวหนังสือเนี่ยครับถ้าผมไปนั่งประชุมด้วยผมก็จะต้องบอกCambodia and Thailand มันต้อง Thailand and Cambodia นะ <laughs> อะไรแบบนั้นนะ เถียงกันไปเถียงกันมาบอกตามลำดับอักษรโอเครับได้ไม่มีปัญหานะแต่ว่าที่มันไม่ถูกต้องก็คือว่าแถลงข่าวร่วมเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบัน No it's not a current affair หรือ current situation ไม่ใช่สถานการณ์ปัจจุบันมันเป็นสถานการณ์การสู้รบระหว่าง กัมพูชากับไทยบริเวณพรมแดนนะ แล้วเพื่อมันให้แฟร์ก็คือในบางประโยคหลังๆก็จะเอาไทยขึ้นก่อนกัมพูชาตามหลังก็ได้นั่นคือประเด็นจุกจิกของนักการทูตเขาจะเถียงกันเวลาร่างคำแถลง ท่านผู้ฟังก็จะบอกว่ามันไร้สาระแต่ว่าต้องทำครับเพื่อความได้เปรียบ แถลงต่อไป รัฐบาลของมาเลเซียกัมพูชาและไทยนะฮะไม่ต้องมีคำว่าของก็ได้รัฐบาลมาเลเซียกัมพูชาและไทยได้ออกแถลงข่าวร่วมฉบับนี้ภายหลังจากการประชุมพิเศษที่จัดขึ้นที่ปุตราจายานะถูกต้องแล้วไม่ได้ประชุมที่กัวลาลัมเปอร์เขาประชุมกันที่ปุตราจายาเป็นเมืองราชการศูนย์ราชการศูนย์รัฐบาลกลางแห่งใหม่ ใหญ่โตมหึมานะข้าราชการมีอพาร์ตเมนต์คอนโดที่พักอยู่นั่นด้วยนะครับผมไปเที่ยวมาแล้วประทับใจสุดๆนะครับที่ปุตราจายามาเลเซียนะมีนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมของมาเลเซียเป็นประธานเจ้าภาพและสักขีพยานและมีนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตของกัมพูชาและรักษาการนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยของไทยเข้าร่วม นอกจากนี้การประชุมพิเศษครั้งนี้มีสหรัฐอเมริกาเป็นผู้ร่วมจัดและสาธารณรัฐประชาชนจีนเข้ามามีส่วนร่วมอย่างแข็งขันเพื่อส่งเสริมการแก้ไขปัญหาอย่างสันติสำหรับสถานการณ์ที่ยังคงดำเนินอยู่นะฮะนี่พูดแบบ กลัวๆนะเหมือนกับว่าให้เกียรติอเมริกากับจีน ผู้แทรกแซง การสู้รบครั้งนี้ระหว่างไทยกับเขมรนะ นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตและรักษาการนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยได้แสดงท่าทีและความเต็มใจที่หยุดยิงทันทีและทำให้สถานการณ์กลับคืนสู่ภาวะปกติ นะ คุณภูมิธรรม เต็มใจได้ยังไง <laughs> ผมยังไม่เต็มใจทหารเขายังไม่เต็มใจเลยคุณต้องถามก่อนนะครับโอเคเขาเป็นสิทธิ์ของคุณนะประธานาธิบดีโดนัลด์เจทรัมป์ของอเมริกาได้ติดต่อผู้นำทั้งสองประเทศเรียกร้องให้ผู้นำทั้งสองหาทางออกอย่างสันติต่อสถานการณ์ ฝ่ายจีนได้ติดต่อกัมพูชาและไทยมาเลเซียและประเทศที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดเพื่อส่งเสริม ให้เกิดการหารือการหยุดยิงและนำมาซึ่งสันติภาพและการเข้าร่วมและความร่วมมือของทุกฝ่ายเน้นย้ำถึงความมุ่งมั่นร่วมกันที่จะสร้างสันติภาพการพูดคุยและความมั่นคงในภูมิภาค กัมพูชาและไทยทั้งสองฝ่ายได้บรรลุถึงความเข้าใจร่วมกันดังนี้จะเห็นว่าคำแถลงนี้ถ้าพูดถึงอเมริกาเนี่ยแทรกแซงโดยตรง ติดต่อผู้นำทั้งสองประเทศโดยตรงจาก โดนัลด์เจทรัมป์ส่วนจีนไม่ได้ติดต่อตรงแบบนั้นนะ จีน ได้ติดต่อกัมพูชาไทยมาเลเซียและประเทศที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดไม่ใช่ตรงไม่ใช่โทรหาแล้วบอกเฮ้ยอยู่ไปคุยกันนะจีนไม่ได้กดดันเราแบบตรงๆนะครับจีนสุภาพมากกว่าอเมริกา แต่อเมริกาก็สร้างเงื่อนไขว่าไม่เจรจาการค้าถ้าไม่หยุดยิงเป็นเงื่อนไขแบบโง่เขลาว่างั้นเถอะเป็นเงื่อนไขที่มันไม่จำเป็นต้องมีเงื่อนไขมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าถูกบีบเป็นเบี้ยล่างของอเมริกาที่มาคุยในครั้งนี้ คืออเมริกาทำให้เราเสื่อมเสียเกียรติภูมิของความเป็นไทยและอิสระในการเจรจานะครับอันนี้ผมเป็นมุมมองของคนหัวรุนแรงอย่างผมนะครับเพื่อส่งเสริมให้เกิดการหารือการหยุดยิงและนำมาซึ่งสันติภาพโอเคบรรลุถึงความเข้าใจร่วมกันดังนี้ ไม่ยาวครับ 1. การหยุดยิง ทันทีโดยไม่มีเงื่อนไข มีผลตั้งแต่ 24 นาฬิกาคือเที่ยงคืนที่ผ่านมา ที่กำลังคุยนะครับคือเที่ยงคืนที่ผ่านมา5ชั่วโมงแล้วหยุดยิงก็ไปเช็คเว็บดูก็ยังไม่เห็นมีการยิงอะไรกันนะครับถ้ามีแล้วผมไม่ทราบขออภัยด้วยครับ หยุดยิงตั้งแต่ 24 นาฬิกาของวันที่ 28 กรกฎาคมก็คือเข้าสู่วันตีหนึ่งก็เป็นวันที่ 29 แล้วตอนนี้เรา 29 นะครับตามเวลาท้องถิ่น นี่คือขั้นตอนสำคัญขั้นตอนแรกที่จะนำไปสู่การลดความตึงเครียดและการฟื้นฟูสันติภาพและความมั่นคงเห็นไหมครับข้อหนึ่งบอกว่าหยุดยิงทันทีโดยไม่มีเงื่อนไข อันนี้ก็ไม่ถูก เงื่อนไขให้เจรจาหยุดยิงมาจากอเมริกาถ้าไม่เจรจาหยุดยิงจะไม่ให้เจรจาการค้า ซึ่งผมก็บอกว่าไม่เห็นห่วงเลยไม่แคร์นะครับมันการหยุดยิงครั้งนี้มีเงื่อนไขจากอเมริกาว่าต้องประชุมและหยุดยิงไม่งั้นไม่ลดภาษี จึงเป็นการแถลงที่ ปด ไม่ถูกต้องหรือจะใช้คำว่า ลายโกหกก็ได้นะครับแต่ว่าในที่นี้เขาหมายความว่าหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขในการหยุดยิง ของผมเนี่ยหมายความว่าเจรจาหยุดยิงโดยมีเงื่อนไขว่าต้องเจรจาไม่งั้นไม่คุยทางการค้าโอเคเขาจะหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขอันนี้เอาตรงๆนะเดี๋ยวจะหาว่าเล่นลิ้นมากเกินไปหนึ่งหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไข อันนี้เราแพ้เลยนะครับ ผู้ที่อ่อนด้อยกว่าคือเขมรเขาต้องการหยุดยิงโดยเร็วโดยไม่มีเงื่อนไข ส่วนเราเนี่ยต้องหยุดยิงโดยมีเงื่อนไข หยุดยิงโดยการให้ทหารเขมรถอยออกไป นอกพื้นที่ตามแผนที่เส้นกั้นพรมแดน1:50,000แล้วเราจะเข้าไปจัดการพรมแดนให้มั่นคงอันนี้เงื่อนไขของเราถ้าจะหยุดยิงต้องเขียนอย่างนี้นะครับไม่งั้น3 ปีผมก็ไม่หยุดยิงนะครับ2เอกสารบอกว่าจะจัดประชุมอย่างไม่เป็นทางการระหว่างหัวหน้าหน่วยทหารในภูมิภาค วงเล็บแม่ทัพภาค1และ2ของไทยกับแม่ทัพภาค4 5ของกัมพูชาในเวลา 7 โมงเช้าวันนี้ วันที่ 29 กรกฎาคมต่อด้วยการประชุมของผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารนำโดยประธานอาเซียนหากทั้งสองฝ่ายเห็นชอบ และข้อ 3 จะจัดประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ General Border Committee GBC ในวันที่ 4 สิงหาคม 2568 โดยกัมพูชาจะเป็นเจ้าภาพ ข้อ 2 กับข้อ 3 เนี่ยมันลำบากจะตีความยังไงครับ คำว่าเฉพาะคำว่าโดยกัมพูชาจะเป็นเจ้าภาพนะครับ แปลว่า 2 การจัดประชุม อย่างไม่เป็นทางการระหว่างหัวหน้าหน่วยทหารแม่ทัพภาค 1 2 ของไทยภาค 4 5 ของกัมพูชา 7 โมงเช้าวันนี้ ประชุมที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพ ใช่ไหมเพราะว่าในข้อ 2 ไม่ได้บอกว่าประชุมที่ไหน แต่ข้อ 2 เนี่ยคือประชุมพวกแม่ทัพทั้งสองฝ่ายเนี่ยอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยวันนี้ 7 โมงเช้า แล้วมันเขียนในข้อ 2 ต่อด้วยการประชุมของผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารนำโดยประธานอาเซียนหากทั้งสองฝ่ายเห็นชอบ นะ วันนี้นะครับผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร กับแม่ทัพภาคของทั้งสองฝ่ายภาค 1 ภาค 2 ไทยภาค 4 ภาค 5 กัมพูชาเนี่ย ประชุมเสร็จแล้วก็ต่อด้วยผู้ช่วยทูตประชุม วันนี้นะครับมีการประชุม2อย่างในวันนี้ หากทั้งสองฝ่ายเห็นชอบแล้วมันมีคำว่าและ ไปสู่ข้อ 3 ผมต้องละเอียดอย่างนี้นะครับเพราะว่าผม เป็นตัวแทนของกระทรวงต่างประเทศสมมตินะครับ <laughs> ผมสอนเรื่องนี้มาอยู่ด้วยนะครับ จะสอนได้ไม่นานนะครับไม่ได้อ้างว่าเก่งอะไรหรอกครับแต่ว่าตามหลักมันจะต้องตีความว่าเฮ้ยแล้วแอนเนี่ย และมันมาข้อ 3และจะจัดประชุมกรรมการชายแดนทั่วไปโดยกัมพูชาจะเป็นเจ้าภาพเพราะฉะนั้นการประชุมกรรมการชายแดนทั่วไปกัมพูชาเป็นเจ้าภาพเนี่ยอยู่ในข้อ 3ส่วนการประชุมไม่เป็นทางการในวันนี้ ของ ฝ่ายทหารและก็ผู้ช่วยทูตทหารต่อกันเนี่ย มันต้องเป็นการประชุมที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพใช่ไหมเพราะมีคำว่าและ2และ3แปลว่าเราเสียเปรียบละ คุณไปประชุมที่กัมพูชาผู้รุกรานประเทศไทย เขาเป็นเจ้าภาพ เขาจะให้น้ำเรากินแล้วใส่ยา ถ่ายให้เรากินเยอะๆให้เราปวดท้องก็ได้นะครับแล้วใส่ยาพิษฆ่าเราที่ตายก็ได้หรือเขาจะปิดล้อมแล้วฆ่าเราทั้งห้องประชุมเลยก็ได้ถ้าเป็นสมัยโบราณหรือเขาจะทำเป็นไฟดับเขาจะทำเป็นเอกสารเขาทำได้หมดเลยนะครับเพราะเราไม่ไว้ใจเขาใช่ไหม นั้น2กับ3เราเสียเปรียบครับเราถูก บังคับให้ไปประชุมที่กัมพูชา ผมรวมข้อ2กับข้อ3นะทหารประชุมที่ไหนไม่ทราบแต่เขาบอกว่าและประชุมกรรมการชายแดนทั่วไปกัมพูชาเป็นเจ้าภาพอันนี้เราเสียเปรียบ 50,000% เขียนอย่างนี้ตกลงอย่างนี้ได้ยังไงนะครับ จบ1 2 3ในฐานะประธานอาเซียนสมัยปัจจุบันมาเลเซียพร้อมที่จะประสานงานกับทีมสังเกตการณ์เพื่อตรวจสอบและทำให้แน่ใจว่าจะมีการปฏิบัติตามความเข้าใจข้างต้น มาเลเซียจะหารือประเทศสมาชิกอาเซียนอื่นๆในการเข้าร่วมสังเกตการณ์เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของภูมิภาคในการสนับสนุนสันติภาพในพื้นที่อันนี้ก็ไม่เป็นไรส่วนใหญ่เขาก็อันนี้เป็นทางการก็ต้องทำอย่างนี้ครับเป็นพิธีการต้องดูดี ทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะกลับมาสื่อสารทางตรงในระดับนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศและรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของทั้งสองประเทศถ้าประชุมกันได้ยังไงในวันนี้ นะแล้ววันที่4สิงหาคมประชุมกรรมการชายแดนเนี่ย แล้วจะกลับมาคุยกัน โดยตรงระดับนายกระดับกระทรวง ระดับกระทรวงต่างประเทศและกลาโหม รัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีกลาโหมของมาเลเซียกัมพูชาไทยได้รับคำสั่งให้พัฒนากลไกในการทำงานอย่างละเอียดสำหรับปฏิบัติตามตรวจสอบและรายงานเกี่ยวกับการหยุดยิงต่อไปซึ่งกลไกนี้จะเป็นพื้นฐานสำหรับสันติภาพที่ยั่งยืนและมีความรับผิดชอบ แปลว่าคุณรีบจบการประชุมเพื่ออ่านคำแถลงโดยยังไม่มีกลไกการดูแลการหยุดยิง เพราะฉะนั้นถ้าเราฉลาดนะครับเราจะประชุมต่อไปอีก2อาทิตย์ ไม่สรุปเมื่อวานนี้นะครับเพราะเราต้องการกลไกในการคุมการหยุดยิง ไม่งั้นวันนี้เรายิงได้นะครับเพราะมันไม่มีกลไกการหยุดยิง วันนี้กัมพูชาอาจจะยิงได้ เพราะว่าก็บอกให้หยุดยิงโดยมีเงื่อนไข แต่ว่าเงื่อนไขมียังไม่มีกลไกกำกับว่าหยุดยิงยังไงใครดูแลว่าใครยิงก่อนทีหลังในช่วงเดี๋ยวมันจะมีการยิงกันอีกแหละนะครับเพราะว่า บทสรุปย่อหน้าท้ายเนี่ย ยังไม่มีกลไกจะต้องมาประชุมต่อไปแปลว่าการประชุมเมื่อวานนี้มันยังไม่เสร็จ แต่อยากจะเอาแถลงการออกมาและยังไม่มีกลไกเพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังเชื่อขนมกินได้ จะขนมไทยขนมเขมรก็ตามว่าการหยุดยิงจะมีการยิงต่อ ถ้าอยากทำไม่ว่าใครจะยิงนะครับถ้ากัมพูชายิงก่อนก็ขอบคุณเพราะว่าเราจะได้หาเรื่องต่อไปนะครับ เพราะมันยังไม่มีการกำกับดูแลว่า หยุดยิงแบบไหนมันใครยิงก่อนแล้วบอกว่าผมไม่ได้ยิงไทยยิงก่อนมันก็จะยุ่งเหมือนเดิมก็ขอบคุณที่ทิ้งความยุ่งเหยิงไว้ในย่อหน้าสุดท้ายนะครับ ที่ประชุมยืนยันอีกครั้งถึงความตั้งใจร่วมกันของมาเลเซียกัมพูชาและไทยที่ยึดมั่นในหลักกฎหมายระหว่างประเทศ ไทยนะยึดมานานแล้วเขมรไม่ยึดแล้วคุณจะเชื่อเขมรจะยึดเหรอ <laughs> ลองเชื่อดูนะครับการอยู่ร่วมอย่างสันติและร่วมมือพหุภาคีต่างๆคือหลายฝ่ายร่วมมือหลายฝ่ายเพื่อให้บรรลุถึงการแก้ไขสถานการณ์ที่เป็นธรรมและยั่งยืน จะเห็นว่ามันวุ่นวายมากอ่านเอกสารสั้นๆคำแถลงเป็นภาษาไทยแปลจากภาษาอังกฤษนะครับภาษาอังกฤษก็มีเวอร์ชันภาษาอังกฤษอยู่ในเว็บไซต์กระทรวงการต่างประเทศ ผมสรุปว่าการประชุมครั้งนี้ เราเสียเปรียบ ทุกประตู เพราะเราประชุม หยุดความได้เปรียบของเรา ในสนามรบครับ แต่ก็ข้อดีก็คือว่า มันยังไม่ได้หยุดยิงจริงๆเพราะยังไม่มีกลไกกำกับว่าหยุดยิงแบบไหน แล้วถ้ายิงใหม่ใครยิงก่อนไม่มีกลไกแล้วกลไกนี้จะเกิดปีไหนหรือกี่โมงก็ไม่ทราบ จึงเป็นประตูเปิดให้เขมรยิงเราก่อนอีกครั้งหนึ่งก็ได้ แล้วก็เป็นประตูเปิดให้ไทย สามารถหยุดยิงตามที่บอกมานี้ แล้วก็เคลื่อนกำลังทัพกำลังทหารราบรถถังยานเกราะอุปกรณ์สงครามต่างๆเข้ารายเรียงรายตามพรมแดนตามแผนที่1 ต่อ 50,000 ได้ตลอดเวลาวันนี้เราเอารถถังเข้าไปติดพรมแดนเราใช้หลัก1 ต่อ 50,000 ได้เลยนะครับเพราะเราไม่ยิง สามารถไปได้เลยถ้ายังไม่มีกลไกกำกับดูแลการหยุดยิงเราก็ไม่ยิงแต่เราก็ส่งกำลังไป ตรึงบริเวณพรมแดนให้ติดพรมแดนตามสันปันน้ำหรือเขตแดนธรรมชาติตามแผนที่1 ต่อ 50,000 ได้ไปจนถึงเขาพระวิหารเขาพระวิหารเนี่ยเราเกรงใจไว้ก่อน <laughs> เราก็เอารอบๆเขาพระวิหารนะ ส่วน ที่อื่นที่เรายึดได้แล้วก็ ปราสาทตาทั้ง3ตาเนี่ยครับ ยึดให้เรียบร้อยอย่าให้แหลมเข้ามาตอนนี้เราทำได้นะครับเพราะว่าเงื่อนไขการหยุดยิง อย่าต้องคอย ว่ามีกลไกอย่างไรอันนี้จบรายละเอียดซึ่งมันไม่ยากเลยตอนนี้มาถึงส่วนที่ผม มีความรู้สึกว่ามันน่า อดสูใจที่สุดนะครับขออภัยคุณภูมิธรรมนะครับ เมื่อแถลงเสร็จแล้วนะครับ อันวาอิบราฮิม ก็จับมือเห็นไหม โอเคแถลงเสร็จแล้วเขาให้เขมร นายกฮุนมาเน็ตของเขมรพูดอะไรหน่อยนึงแกก็พูดยาวนะครับแกพูดถึงเรื่อง ก็ขอบคุณแล้วก็จะหยุดยิงกันอเมริกาจีนอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ละเอียดมากเลยภาษาอังกฤษแกดีฉะฉานแกยังหนุ่ม <laughs> ดูดีนะครับแต่ว่าแกก็บอกว่าเนี่ยคนอพยพกัน 200,000 คนผมไปดูตัวเลขมันถึง 300,000 แล้วแกก็ไม่บอกให้ชัดเจนว่าไทยเท่าไหร่เขมรเท่าไหร่คือแกกลัวตัวเลขให้ดูมันเลวร้ายหยุดยิงแล้วมันจะดีขึ้นนะแต่แกไม่ได้บอกว่าฝ่ายแกสูญเสียเท่าไหร่ไทยสูญเสียคือเป็นการพูดแบบดูเหมือนดีเป็นการกลบเกลื่อนข้อเท็จจริงนี่พูดแบบที่พุทธธรรมนายในราชพงศาวดารกรุงกัมพูชาผมอ่านไปแล้วนะครับว่าเป็นเมืองของสัตว์ตะกรวดลิ้นสองแฉกอันนี้ผมไม่ได้ว่าเขมรก็ว่าพวกเขาเอง เพราะฉะนั้นระวังให้ดีการพูดดูดีภาษาอังกฤษดีนะฉะฉานอ้างตัวเลขแต่มันซ่อนอยู่ข้างในคือว่า ปกปิดตัวเลขและความจริงทำให้ดูดีภาษาอังกฤษเขาดี ตอนนี้พอมาถึงผมจะไม่ลงรายละเอียดนะคำพูดของฮุนมาเน็ตนะครับซึ่งผมก็ไปใช้ AI capture เอา ตัวอักษรออกมาแหละนะครับเพราะว่าตามหาต้นฉบับจริงๆไม่เจอนะครับ ก็มีอยู่แต่ว่าผมเอาของคุณภูมิธรรมดีกว่า มันอัศจรรย์ใจยิ่งว่าแกพูดอะไรออกมานะครับ เมื่อแถลงเสร็จ นะครับ คุณมเนตพูด คืออันวาอิบราฮิมเขาก็บอกว่าต่อไปนี้ขอเชิญคุณมเนตพูดอะไรนิดหน่อยนะครับ say a few words คุณมเนตก็พูด so many words นะครับ เสร็จแล้วนะครับคุณภูมิธรรมก็คว้ากระดาษที่มีอยู่ในมือก็จะเดินปรีเข้าไปที่แท่นยืนพูด ปรากฏว่า อันนี้ผมรู้สึกว่ามันตอกหน้าประเทศไทยมากมีความรู้สึกว่าเขา ไม่เกรงใจนายกไทยเลยนะครับอันวาอิบราฮิมบอกว่า อันวาอิบราฮิมเข้ามายืนขวางไม่ให้ รักษาการนายกภูมิธรรมเข้าไปยืนพูด ทั้งที่เป็นคิวของท่านอันวาอิบราฮิมยืนขวางแล้วก็เอามือจับแขนแล้วก็ดันคุณภูมิธรรมออกไป ดันออกไปเลยนะครับไม่สุภาพหยาบคายนะฮะ ไม่เป็นมิตรเหมือนกับว่าคุณภูมิธรรมไม่มีความหมาย ผมจะดันคุณออกผมขอพูดก่อนนะครับ คือเขารู้แหละว่าคุณภูมิธรรมเป็นลูกน้องของคุณทักษิณคุณทักษิณเป็นพ่อคุณแพทองธารเขาพวกเดียวกัน คุณภูมิธรรมเป็นใครก็ไม่รู้มาพูดแทนอึกอักอักยืนก้มหน้า แล้วก็เหมือนกับประมาผ้าพรึง <laughs> แต่แกก็พร้อมที่จะมาพูดใช่ไหมพอแกเดินเข้ามาอันวาเข้ามาแทรกแล้วก็เอามือจับแขนแล้วก็ดันออกไปท่านไปดูวิดีโอเลยนะครับดันออกไปผมโกรธมากเลยตอนนั้นเฮ้ยจะทำกับนายกรัฐมนตรีของไทยได้ไงทั้งที่เราจะมีความเห็นต่างกันก็ตามนะครับไม่สำคัญแต่อันนี้มันเป็นความมีเกียรติของนายกไทยเขาจะเข้ามาพูดยูก็ต้องถอยไปสิ ปรากฏว่าอันวาอิบราฮิมเข้ามาแล้วก็เอามือจับแขนแล้วก็ดันภูมิธรรมออกไปแล้วก็ขอพูดก่อนบอกว่าโอเคขอบคุณ <laughs> เขมรแล้วก็ ต่อไปนี้ขอเชิญ คุณภูมิธรรมมาพูดต่อ โดยมารยาทและโปรโตคอล คุณเมื่อเห็นผู้นำไทยแม้ว่าจะรักษาการแม้ว่าจะดูไม่มีศักดิ์ศรีเท่ากับตัวจิก แล้วก็รู้ว่าเป็นลูกน้องของเพื่อนเขาเพื่อนแกนะครับคือลูกน้องคุณทักษิณ มันก็ต้องให้เกียรติตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกเปรมเคยพูดกับผมในที่ส่วนตัวที่บ้านสี่เสา ที่ผมเคยล่วงเกินท่านไปล้อเลียนท่านว่าถ้าพูดภาษาเราพูดภาษาไทยไม่ชัดเดี๋ยวนายกเปรมจะว่าเอาอะไรเงี้ยผมก็ท่านก็โกรธ <laughs> แล้วท่านก็ให้ผมหยุดอ่านข่าวที่จำผมก็ไปหาท่านหลังจากท่านพ้นตำแหน่งไปแล้วนะครับก็ไปขอขมาท่านที่บ้านไม่มีใครรู้ท่านบอกสมเกียรติตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะยังไงต้องเคารพมันศักดิ์สิทธิ์ ถึงพูดง่ายคือสมเกียรติไม่เคารพพลเอกเปรมพูดจาเสียดสีเรื่องแค่เรื่องภาษาไทยพูดตัวรอไม่ชัด ไม่ใช่ว่าพลเอกเปรมพูดตัวรอไม่ชัดนะครับพลเอกเปรมเขาไม่ชอบ รัฐมนตรีที่พูดตัวรอไม่ชัดแล้วเราก็ไปแซวเพื่อนผู้อ่านข่าวของเราแกก็โกรธนะครับ ผมก็เลยเข้าไปขอขมาผมเลยได้สติเลยตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นตำแหน่งที่มีเกียรติ อย่าเอามาล้อเล่นกัน ไม่ว่าจะเป็นใคร อันวาอิบราฮิมไม่ให้เกียรติตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไทยเอามือจับแขนแล้วดันออกไปขออ้วพูดก่อน <laughs> คุณภูมิธรรมก็เลยถูกดันออกไป แล้วอันวาก็แนะนำภูมิธรรมเข้ามาพูดตอนนี้สิ่งที่คุณภูมิธรรมพูด ตอนนั้นผมว่าแกคงโกรธนะผมก็ไม่รู้นะครับผมว่าแกต้องโกรธนะเป็นผมก็โกรธเฮ้ย <laughs> นายกไทยเราจะพูดอยู่เอามาดันออกต่อหน้าธารกำนัน คุณภูมิธรรมพูดสั้นๆบนจอเลยนะครับเป็นภาษาอังกฤษที่ผมก็รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างเพราะภาษาอังกฤษ เพราะหนึ่งคือภาษาอังกฤษแกไม่ดีอ่ะ มันก็ไม่ได้เป็นไรไงใครๆก็ภาษาอังกฤษไม่ดีได้นะครับผมก็ภาษาอังกฤษไม่ดี accent ไม่สวยงาม เหมือน อะไรล่ะวราวุฒิศิลปะอาชาที่เขาหักหน้ากระทรวงต่างประเทศแล้วออกมาแถลงประนามเขมรในนามกระทรวงพัฒนาสังคมและทรัพยากรมนุษย์อันนั้นก็หนักนะครับภาษาอังกฤษดีจังเลยลูกคุณบรรหารแต่ไม่ใช่หน้าที่ <laughs> มาแย่งซีนกระทรวงต่างประเทศมาแถลงประนามรัฐบาลต่างประเทศเขาไม่ทำกันในโลกนี้นะวราวุฒิศิลปะอาชาโอเค <laughs> แต่เห็นคนชมวราวุธมากบอก แต่วราวุธทำผิดครับคุณ ไปเขาเรียกว่า upstage กระทรวงต่างประเทศ <laughs> คุณไม่มีหน้าที่ประนามประเทศอื่น คุณมีหน้าที่แถลงดูแลประชาชนในแง่ทรัพยากรมนุษย์ ไม่ใช่ไปประนามเขมรไม่ได้อันนั้นมันเรื่องกระทรวงต่างประเทศวราวุธทำผิดนะครับเถียงเมื่อไหร่แกก็ผิดภาษาอังกฤษดีมาก แต่คุณ ภูมิธรรมเวชยชัยภาษาอังกฤษไม่ดี ภาษาอังกฤษไม่ดีไม่ใช่ปมด้อยของชีวิตนะครับก็แค่พูดไทย สีจิ้นผิงก็พูดจีนแค่พูดไทยนะ แล้วก็มีล่ามแปลก็จบมันจะได้ไม่ดูตลก เพี้ยนนะครับโอเคแกพูดอย่างนี้ผมก็แกะออกมาได้โดยอาศัย AI แล้วผมก็ตรวจแก้ AI ก็ผิดนะครับ มันแกะผิดผมก็ตรวจแก้แล้วผมก็งงในวงเล็บนะครับ เดี๋ยวเวลาจะหมดท่านผู้ฟังเอาไปเข้าชั้นวิชาภาษาอังกฤษเพื่อวิเคราะห์ดูนะครับ ภูมิธรรมพูดคุณภูมิธรรมพูดหลังจากถูก เอามือจับแขนจากอันวาแล้วก็ดันออกแล้วก็ปล่อยให้เข้ากลับเข้ามาพูดนะครับ I would like to express my sincere appreciation to Prime Minister Anwar อันนี้ไม่ผิด ข้าพเจ้าขอแสดงความ ซาบซึ้งอย่างจริงใจต่อท่านนายกรัฐมนตรีอันวา มันตกนามสกุลไปครับ มันเหมือนกับกันเองมากเกินไปนะถ้า Prime Minister อันวาเราก็ต้องอันวาอิบราฮิมแต่ถ้า to อันวาก็โอเคโดยไม่ต้องมีตำแหน่งนี่พูดถึงว่าภาษาที่เราจะใช้กันเองหรือว่าเป็นทางการอันนี้เป็นทางการก็ต้องบอก to Prime Minister อันวา อิบราฮิม of Malaysia มันก็จะตกอิบราฮิม of Malaysia ไป นะคนที่เขียนให้ท่านรักษาการนายกภูมิธรรมอ่านเนี่ย คงเป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงต่างประเทศนะ เขียนไม่ดีครับ <laughs> เขียนไม่ดีอาจารย์ขอตินะครับ แล้วก็ขอบคุณ Prime Minister Anwar The government of China ที่จริงเขาอาจจะเขียนอิบราฮิมก็ได้คุณขอโทษนะครับผมก็ต้องใช้จินตนาการ คุณภูมิธรรมอาจจะอ่านไม่ทันเลยตกนามสกุลไปอันนี้ขออภัยถ้าหนุ่มสาวกระทรวงต่างประเทศเขียนให้ดีแล้วผมมาว่านะครับ <laughs> คุณอาจจะเขียนดีแล้วเขาไม่อ่านก็ได้นะครับโอเค ถอนคำพูดครับ The government of China ก็คือขอบคุณ government of China and President Trump จะเห็นว่า ขอบคุณรัฐบาลจีน ไม่ได้ขอบคุณประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน and President Trump ก็คือขอบคุณประธานาธิบดีทรัมป์ ไม่รู้ชื่อแรกชื่ออะไร ไม่เป็นทางการมันควรจะพูดว่าขอบคุณ the government of the United States of America ถ้าคุณจะขอบคุณบุคคลก็ขอบคุณสีจิ้นผิงกับ President Donald Trump พูดให้เต็ม อันนี้มันก็ ไม่สวยงามนะในแง่ของภาษาแล้วมันประดักประเดิดนะ For your good will and concern นะอันนี้คำว่า good will นะออกเสียงไม่ชัดผมไม่รู้แกพูดว่าอะไร good อะไรสักอย่างนะครับแต่เดาได้ว่าน่าจะเป็น good will นะครับท่านผู้ฟังลอยฟังแล้วกันนะครับมันออมแอมแอมเพราะภาษาอังกฤษแกไม่ดีนะแกไม่อยากแกจะพูดไทยมันน่าจะดีกว่านะครับ President Trump for your good will ขอขอบคุณรัฐบาลจีนกับประธานาธิบดีทรัมป์ของประเทศอะไรก็แล้วแต่นะครับ สำหรับความตั้งใจดีหรือความปรารถนาดี and concern และความห่วงใยนะครับ ประโยคต่อไป today's outcome ผลของการพูดคุยในวันนี้ reflects Thailand desire for peaceful resolution มันสะท้อนความปรารถนาหรือความประสงค์ของประเทศไทย ในการแก้ปัญหาอย่างสันติวิธี ท่านฟังที่จะ จุกจิกจู้จี้เหมือนผมลองไปฟังใหม่นะครับ peaceful dissolution หรือว่า resolution ที่เขียนไว้ในกระดาษ และควรจะถูกต้องก็คือ resolution คือการคลี่คลายหรือแก้ปัญหา แต่ฟังแล้วมันอ้อมอมแอมแอมกลัวกลัวมั่วๆไม่รู้ว่ามัน dissolution ที่แปลว่า เหมือน อะไรล่ะยุบสภา dissolve the parliament dissolve ก็คือยุบเลยนะครับ นั้น resolution ออกเสียงให้ชัดก็จะเป็น resolution ไม่ใช่ dissolution ผมว่าแกอาจจะออกเสียง resolution นั่นแหละแต่มันไม่ชัดผมก็เลยฟังเป็น dissolution เพราะมันจะหาเรื่องอยู่ตอนนี้นะครับต่อไปนะ โอเค ยกประโยชน์ให้จำเลยว่ามันเป็น peaceful resolution ไม่มีใครในโลกนี้ จะพูดว่า peaceful dissolution ก็เป็นไปได้นะ peaceful dissolution of the parliament <laughs> ยุบเลิกยุบสภาอย่างสันตินะไม่จุดไฟเผาอะไรประมาณโอเคนะครับ While continuing the อะไรก็ไม่รู้นะครับ While continue ระหว่างที่ยังคงดำเนิน the whatever ผมฟังมันแว่วๆว่าเป็น the whole อะไร whatever what the whole นะครับถ้าเราไปฟังดูผมยังไงผมก็ฟังไม่ออกนะครับกระทรวงต่างประเทศช่วยไปถอด คำออกมาจากกระดาษที่ท่านอ่านอีกทีแล้วกันนะครับผมฟังไม่รู้เรื่องนะ While continuing the whole วงเล็บว่าอะไรไม่รู้นะครับ whole หรืออะไรไม่รู้นะครับ protect our sovereignty คือปกป้อง อธิปไตยของเรา and the life of our people และชีวิตเดียวเอกพจน์ <laughs> ของประชาชนของเราอันนี้น่าจะเป็นพหูพจน์ แต่เอกพจน์ก็ไม่เป็นไรนะครับมันมีความหมายเป็นพหูพจน์ได้ก็คือ life อาจจะหมายถึงว่าชีวิตโดยรวมของคนนับแสนที่อพยพชายแดนไทยทางอีสานเข้าดินแดนลึกๆ 40-50 กิโล เข้าไปนะครับตามที่คุณแพทองธารบอกพิกัดให้ชาวโลกรู้แล้วว่าเขาอพยพกันที่ไหนนะครับ and the life of our people อันนี้ก็จะเป็นการจุกจิกเรื่องไวยากรณ์นิดหน่อยนั่นเอง We agree to a ceasefire <laughs> ที่ผมฟังแกออกเสียงอันนี้ ขำขันนะครับ We agree to a ceasefire มันจะเป็นตัว C แหละแต่ออกเสียงเป็น ceasefire ถ้าฝรั่งเขาโมโหหรือเขาจะล้อเลียนก็จะเป็น shitfire นะครับไม่แปลนะครับ We agree to a ceasefire โดยความสุภาพของผมนะเมื่อกี้เป็นอารมณ์ขันเชิงเสียดสี แกออกเสียง ceasefire เป็น shitfire นะครับ We agree to a คือฝรั่งไม่ว่าอะไรนะครับผมว่าคนเดียวนะครับเพราะว่าต้องการคลี่คลาย <laughs> ต้องการบอกให้ทราบว่าถ้าภาษาอังกฤษใช้ไม่ได้ใช้ล่ามดีกว่านะครับถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรีผมก็รู้ภาษาอังกฤษผมก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นผมใช้ล่ามดีกว่านะครับ โอเคนะฮะ ceasefire with อะไรไม่ทราบนะครับ excellent answer ไม่รู้นะฟังยังไงก็ไม่รู้นะครับต้องไปดูต้นฉบับในกระดาษของท่าน ceasefire with that it will be carried out successfully ซึ่งมันจะได้รับการปฏิบัติต่อไป อย่าง ประสบความสำเร็จสมบูรณ์ ด้วย ความ จริงใจต่อกันหรือสัตย์ซื่อต่อกัน good faith นะ ด้วยความประสงค์ดีความปรารถนาดีตั้งใจดีต่อกัน by both side ทั้งสองฝ่าย thank you very much เห็นไหมครับว่า ไม่กี่ประโยคมันก็มีที่ผิดพลาดอยู่หลายจุดแล้วที่ฟังไม่รู้เรื่องอยู่หลายจุดแล้วก็รัฐมนตรีแล้วก็สื่อมวลชนต่างประเทศเขาไม่ได้สนใจแล้วเขาก็ เอาเฉพาะไฮไลท์นะครับผมเพียงแต่ว่ามาจี้ประเด็นที่ว่า ทุกคนภาษาอังกฤษไม่ดีได้ ผมก็ไม่ได้ดีนะผมอาจจะอ่านได้นะครับเขียนพอได้พูดผมก็ลูกทุ่งนะครับ ผมไม่เหมือน accent ดีเหมือนพิธาหรอกนะครับแต่ไม่ใช่ประเด็นครับประเด็นคือว่า ต่อให้พูดดีภาษาอังกฤษใช้ได้ และมีความมั่นใจซึ่งไม่ใช่คุณภูมิธรรมเนี่ย เราก็ควรจะพูดภาษาไทย ไม่ต้องไปแข่งกับคุณมาเน็ตเขาภาษาดีเขาเรียนเวสต์พอยต์เขาอยู่อเมริกาหลายปีนะครับภาษาดีอาจจะพูดไม่ดีก็ได้นะครับเหมือนพิธาพูดเกี่ยวกับเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วผมตื่นจากภวังค์ตอนอยู่อเมริกาเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว